ครับสวัสดีครับผมเชฟชยันตุ้ยภักดีนะครับเชฟอาสาจิตอาสาภาคเหนือนะครับ ก็ได้ มาทำการสอน วันนี้ทำขนมปัง5ไส้ครับก็ มีไส้หมูหยองมีไส้ ฝอยทองไส้กรอกแล้วก็มีไส้ ถั่วแดงครับผม ก็มีผลการตอบรับเป็นที่น่าพอใจครับมี ผู้เข้าอบรมสนใจครับก็เป็นประโยชน์ต่อ ประชาชนทั่วไปครับที่ได้มาเข้าร่วมอบรม ก็ขนมปังวันนี้ก็ จะมีเป็น2 part ครับเป็น2วันเนาะ ครับแล้วก็ ผลตอบรับ โอเคครับวันนี้เป็นที่น่าพอใจครับเป็นผู้เข้าอบรมให้ความสนใจเป็นอย่างดีครับ ครับในส่วนของที่มาที่ไปของเชฟจิตอาสาเชียงใหม่ครับก็ได้ ก่อตั้งมาได้ประมาณสัก ปีนึงแล้วครับแล้วก็ได้ร่วมกับชมรมเชฟภาคเหนือครับได้ ร่วมกันทำกิจกรรมครั้งนี้ขึ้น เพื่อเผยแพร่ ความรู้วิชาอะไรต่างๆให้กับประชาชนที่สนใจครับแล้วก็ได้ร่วมจิต กับชมรมจิตอาสาด้วยครับก็ต้อง กราบขอ ขอบพระคุณครับสำหรับ สภา สังคมสงเคราะห์ที่ให้โอกาสกับผมได้มา เป็นวิทยากรทำการสาธิตในวันนี้ครับ รู้สึกภาคภูมิใจครับเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสในครั้งนี้ ที่ได้มาให้ความรู้กับประชาชนที่ จะได้นำไปเป็นวิชาชีพประกอบวิชาชีพเลี้ยงตัวครับในช่วงโควิดนี้ครับก็ได้ผลประโยชน์ เนาะ สิ่งไหนที่ ผู้อบรม มีการตอบรับมีอะไรครับก็รู้สึกภาคภูมิใจมีการสอบถามมาเรื่อยๆครับก็ กราบขอบพระคุณครับสำหรับ เชฟจิตอาสาสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าข้าเจ้าผ่องพันธ์นะเจ้า ขอในวันนี้นี่ที่ได้โอกาสมาฝึกอบรมนี่ต้องขอขอบคุณสภาสังคมสงเคราะห์ ภาคเหนือเนาะ ได้เปิดโอกาสให้เราได้มา ฝึกอบรมทำเบเกอรี่ ในวันนี้นี่ มีความยินดีนักขนาดเลยที่ ได้มาฝึกอบรมตรงนี้ มีความยินดีขนาดเนาะเพื่อที่เรา อบรมแล้วเนี่ยเราจะได้เอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไป ต่อยอดไปเพิ่ม อาชีพใหม่เนาะ ในวันนี้นี่ได้เรียนทำเบเกอรี่เนี่ยหลายหน้าขนาดเนาะ มีทั้งหน้าสังขยา หน้า ไม่ใช่ หน้าฝอยทอง หน้าแฮมแล้วก็ ไส้กรอกเนาะ มีความสนุกสนานตัวเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสศิธรกันทาวังค่ะ เป็นผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้ในโครงการทำอาหารพื้นเมืองภาคเหนือและเบเกอรี่ รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการในวันนี้ วันนี้เราได้เรียนทำ เบเกอรี่นะคะ เป็นขนมปังไส้หน้าไส้ต่างๆทำให้เราจากการที่เราไม่รู้ว่าขนมปังทำยังไง หรือว่ารู้เพื่อนๆที่เข้ารับการอบรม รู้บ้างนะคะ แต่ก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะค่ะ ถือว่าได้ช่วยกันแบ่งปันความรู้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเชฟที่เป็นวิทยากรให้เราวันนี้เป็นเชฟทีมจิตอาสาที่ได้มาร่วมให้ความรู้แบ่งปันให้ความรู้กับเราในวันนี้ ดิฉันคิดว่าการมาอบรมในวันนี้จะนำความรู้ที่ได้รับ ไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะคะ ก็คือจากในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ก็ยังจะช่วยให้เราได้ทำ มีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ ในการอบรมครั้งนี้ดิฉันขอขอบคุณ สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยที่ได้ช่วย นำความรู้ดีๆ โครงการดีๆ มาให้กับพวกเราชาวเชียงใหม่นะคะ ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ